แรงมากทุกคนฝั่งหนึ่ง 4u2 ฝั่งหนึ่ง Dior ทุกคนว่า feel มันใกล้กันปะเดี๋ยวไอมารีวิวเทียบให้ดูค่ะ
U2 นะคะ อันนี้คือทา layer บางๆ จะเห็นว่าแบบสี ชัดมากๆ เดี๋ยวจะทา Dior นะคะ นี่ เป็นในโทนเดียวกันนะ แต่ว่าจะเห็นว่า Dior เนี่ย เนื้อเขาจะมีความใสกว่านะคะ โอ้แล้วที่เห็นรู้สึกเลยอะคือ applicator ของ Dior จะมีความแบบ เนี่ย มีความอ่อนตามน้ำหนักของมือนะ สไตล์ก็คือใกล้ๆกันเลย
ในเรื่องของโทนสีไอว่าค่อนข้างใกล้กันเลยนะ เพียงแต่ว่าของ 4u2 เนี่ยจะมีความเข้มมากกว่า นั่นก็เพราะเนื้อของ Dior นะคะ จะมีความ oil มากกว่านะ มีความบางกว่า แต่ว่าสำหรับตัวไอของ 4u2 ก็ไม่ได้เหนอะหนะหนักปากนะคะ ทีนี้มาเทียบบนปากชัดๆนะคะ ของ 4u2 อะถ้าทาบางๆ ก็ได้ feel ใกล้ Dior มากๆเลยอะใครชอบนะคะ ไอปักตะกร้าให้แล้วค่ะ นี่เป็นเบอร์ 04 นะ
และสุดท้ายนะคะ ฝากกดติดตามกันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ